ตำใส่ข้าวโพดดองเนาะแม่ก้อง เผ็ดส้ม
โอ้ยคักแล้ว ไปหาในหน้ากอบ
ออกมาน้ำลายแตก เดี๋ยวหนูสิไปหาเบิ่งอยู่ดอก
ตลาดพุ่นเด้อไปเบิ่งเรื่อง
จ้าจ้า บักหุ่งก็กรอบกรอบ
คันกินตำบักหุ่งนี่กินหน่อยคนบ่แซ่บเด้ ต้องกินหลายคนมันจั่งแซ่บ
แม่น
โอ้ย ว่าก็ได้หยังกินอันนี้ก็
โอ้ยก็ตำบักหุ่งนี่ล่ะเก็บมาจากหลังบ้านเจ้านั่น
ฮะ บ่ คือเก็บมาหน่อยละซั่น
เฮ้ยเอาซ้ำนี่ละตำได้หลายมันบ่แซ่บตำน้อยๆ
ญาติกันกินมันจั่งแซ่บ
เออ อันดกดกบักหุ่งก็ได้ มีหลายต้นอยู่ สีบุญมาฟาดโกบุญมามีฟอดอย่างดีบ่เด่น
หืม เพราะมันดกแล้วเนาะ
นั่นล่ะน้ำบุญมาพันดวงหั่น 0856471234ยามเมื่อก็เอาเมื่อกินน้ำนี่ไหม มันสิเหี่ยมันสิอันนั้น มันนั่นมันเน่าหลาย
นี่เอาไว้กิน
ยามมันสูงมามันบ่มีคนกินน่ะนะ
โอ้ มื้อแลงสิเอาเมือนำอยู่ดอก
เออ นั่นล่ะเอาเมื่อกินน้ำเนี่ยเกี่ยวข้อง
เออ
เออมื้อคืนพ่อใหญ่ฮีโน่ มื้อคืนนี่เจ้าได้ไปงานขึ้นบ้านใหม่ของเจ๊เตือนใจบ่
เมื่อคืนนี่บ่
แม่น
ห้วยกูละม่วนคือหยังนี่เมื่อคืนนี่
เพื่อน
เมาบ่รู้เรื่องเลย
เฮ
อืม้
ย
กลับบ้านแต่ว่าบ่แม่น5 ทุ่มพุ่นบ่5 ทุ่ม6 ทุ่มพุ่นบ่
ก็โพดเนาะ
มักแต่หางเครื่องมันว่า นั่งมักแต่หางเครื่อง
สะออนหลายสะออนหลาย
โอ้ได้การแท้ปะ เออ
ก็โพดเนาะบ้านเขาเจ้ากำลังบักใหญ่หนึ่ง สร้างแม่นเบิดหลายล้านอยู่บ่
เออ เบิดหลายล้านอยู่
โอ้ยเขาเจ้าก็คนรวยเนาะเงินทองบ่อึดบ่อยากเหลือกินเหลือใช้
เออ
อืม
นั่นล่ะเขาเจ้า อันภาคเพี้ยนเขาเจ้าเก็บหอมรอมริบเข้าใจบ่ตะกี้อยู่บ้านหลังน้อยๆนึงบ่แม่นบ่
อืม
หลังน้อยๆหนึ่ง
ตะกี้เอออยู่บ้านหลังน้อยๆนึงมีรถปิกอัพคันนึงแล่นหาขายของนั่น เห็นบ่
จัง จั่งซี้ล่ะคนค้าขายหงายมือร่ำรวยได้นั่นก็ต้องเป็นคนที่มีบุญแล้วก็มีวาสนาและมีบารมีพร้อม
นั่นแล้ว มันต้องขยันนำ เรื่องของเรื่องมันหั่นบ่แม่นแต่สินั่นนั่นซื่อๆเด้
อืม
คนบ่ขยันนี่บุญวาสนาปานใดก็คือเก่า ก็จะนอนเล่นอยู่บ้านหั่นก็คือเก่าเห็นบ่ซั่น
แม่นอยู่ดอก
เออเห็นบ่ตัวอย่างน่ะเบิ่งไว้
รถก็บ่แม่น4-5คันพู้น
มันเขาก็ขยายสาขาเขาเนาะ
บ้านก็รั้วรอบขอบชิดเฟอร์นิเจอร์ก็มีแต่ราคาแพงๆ
นั่นแล้ว
พื้นก็ปูหินอ่อนเบิด
สอนสอนเนาะ
อืม ข้อยสิมีวาสนานำเขาเจ้าบ่น้อชาตินี้น้อ
โอ้ย จักสิว่าไหนเนาะก๊อบเอ้ย
คันคือจั่งไทเฮาเจ้าข้อยนี่ก็สิยากอยู่แล้วเนาะพ่อใหญ่ฮีโน่
เออมันแล้วแต่คนเฮา มันบ่คือกัน
อืม
เขาจะว่าฟังเด้อเจ้าฟังเด้อ
อิหยังบัดนี้
แข่งเรือแข่งพายเนี่ยมันแข่งกันได้เด้
อืม
อืม
แม่นบ่แต่ที่สำคัญก็คือว่า
แม่นหยังล่ะ
มันหยังบาดนี้
หมู่เจ้าสิพายเรือเป็นบ่
นั่นแหล้ว
นั่นแหล้ว
สิพายเรือเป็นบ่
เออ
วืย
แม่นตัว สอบบังไพ่แล้วเป็นบ่
บ่
เจ้าของ
ลอยน้ำก็บ่เป็นข่อยนั่น
อันนี้สั่น ขนาดอิจฉาเขาว่าเขามีบ้านหลังบักใหญ่บักโตมีรถหลายคัน แต่พายเรือกันยังพายบ่เป็นสิไปแข่งเรือแข่งพายนำเขา ไม่ใช่สิแข่งกับเขาได้อีกอบ
โอ้ยแต่มันบ่หยังดอก แข่งเรือแข่งพายมันพอแข่งกันได้
เออ
แต่แข่งบุญแข่งวาสนานั่นมันแข่งกันบ่ได้สันดอก
จักแล้วก็สิจังสั่นตัวมึงคิดผิดแล้ว เวลาเขาไปทำบุญนั่น
อืม
เขาท่าน100มันบ่
เออ
เออ
มุเจ้าก็ท่าน200ไปเลย
เออเนาะ
เออเนาะ
เออ
ว้าย ขอท่าน 100 เจ้าของ
เขาทาน 100 เจ้าของทาน200
เออ
เฮ้ย
แข่งบุญเนาะ เขาลวกผักป่นปลาไปวัดเป็นบ่
อืม
มุเจ้ากันลาบขมต้มแซ่บไปเลย
โอ้
สนะขาดปุ๊ด
ว้าย
สนะขาดปุด
ตัด
เออ หลวงพ่อกับเบี้ยนน้อยนี่ย่านบ่ลุกจักเทื่ออยู่ ก็แม่นตัวมันจวดเนาะ
เออ
กับกระเทียมกับบักพริกเผ็ดๆซะละเนาะจวดโอ้ยไม่แห้ง พอแล้วก็ไปหาเบิ่ง อันนั้นก่อน